ค่ะในส่วนของ lymphoid cell นะคะ lymphoid cell นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ lymphocyte เป็นหลักนะคะ ก็จะมี B lymphocyte T lymphocyte แล้วก็ เอ็น เค cell หรือ natural killer cell นะคะ โดย B lymphocyte นะคะก็จะถูกสร้างที่ bone marrow นะคะในมนุษย์เรานะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีของสัตว์ปีกนะคะ อย่างเช่นนก เขาจะสร้างที่ bursa of Fabricius นะคะ แล้วก็ B lymphocyte เนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีได้นะคะ โดยเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะคะ อย่างเช่นมีไวรัสเข้ามานะคะ หรือเป็นแบคทีเรียนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแอนติเจนเนาะ B lymphocyte นะคะเขาก็จะถูกกระตุ้นจาก B cell ที่เป็น naive นะคะ หรือว่า native นะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เขานะคะก็จะ activate ตัวเองนะคะ แล้วก็ เขาก็จะสร้างออกมาเป็น plasma cell กับ memory B cell นะคะ โดย memory B cell นะคะเขาก็จะจดจำแอนติเจนนั้นไว้นะคะ แล้วก็ plasma cell เขาก็จะหลั่งแอนติบอดีออกมาต่อต้านเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมนั้นนะคะ ในส่วนของ memory B cell นะคะ เขาก็จะจำแอนติเจนนั้น และก็สามารถที่จะกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมชนิดเดียว ชนิดเดิมเข้ามาอีก เขาก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิด plasma cell แล้วก็สร้างแอนติบอดีขึ้นมาใหม่ โดยที่แอนติบอดีตัวที่ถูกกระตุ้นครั้งที่สองเนี่ยเขาก็จะสร้างได้เร็ว แล้วก็มีปริมาณได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในส่วนของ B cell selection นะคะ B cell selection นะคะเขาก็จะมีกระบวนการตั้งแต่ bone marrow เลยนะคะแล้วก็ เขาก็จะสร้างที่ bone marrow แล้วก็ develop ที่ bone marrow นะคะ โดยเขาก็จะมี negative selection นะคะ โดยอันดับแรกเขาจะเป็น immature B cell ก่อน ถ้า immature B cell นี้เขาสามารถที่จะจับกับ self antigen นะคะ self antigen แบบ high affinity ได้นะคะ เขาก็จะเกิดกระบวนการ apoptosis ไปนะคะ เพราะว่าจับกับแอนติเจนตัวเอง แต่ถ้าเกิด B cell ตัวนั้นนะคะ เขาจำได้แล้วเขาก็ไม่จับกับ self antigen นะคะ เขาก็จะ mature ต่อไปนะคะ เป็น mature B cell แต่ในกรณีที่เกิดการ survival ของ self reactive B lymphocyte นะคะ เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราเกิดโรค autoimmune ได้นะคะ โดย B cell นะคะเขาก็จะมีลักษณะเด่นเขาก็จะมีอิมมูโนโกลบูลินอยู่บนผิวเซลล์นะคะ เป็น receptor ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมี ซี ดี ต่างๆนะคะ ที่เป็น receptor ซี ดี ตัวที่ออกข้อสอบบ่อยๆ ก็จะเป็น ซี ดี สิบเก้า นะคะ นี่ก็จะมีข้อสอบใบประกอบออกมาหลายปีนะคะ ต่อมาในส่วนของ T lymphocyte นะคะ T lymphocyte เขาก็จะถูกสร้างอยู่ที่ bone marrow จากนั้นเขาจะ develop ใน thymus gland นะคะ ตัวนี้ก็จะมีออกข้อสอบด้วยเนาะสีแดงนะคะ แล้วก็ T lymphocyte เขายังสามารถแยกออกเป็นหลายชนิดได้อีก ถ้าเป็นหลักๆก็จะเป็น สอง ชนิดหลักคือ cyto cytolytic หรือ cytotoxic T cell นะคะ หรือ ซี ที แอล หรือ ที ซี นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่า ซี ดี เอท T lymphocyte นะคะ ตัวนี้เขาจะ response กับ peptide antigen นะคะ ที่นำเสนอขึ้นมาบน เอ็ม เอช ซี class วันนะคะ เพราะว่าเซลล์อื่นๆ เซลล์ทั่วไปที่มีนิวเคลียสเขาก็จะมี เอ็ม เอช ซี class วันอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ก็จะแบ่งออกเป็น helper T cell นะคะหรือ T helper นะคะก็จะเป็น ซี ดี โฟร์ T lymphocyte นะคะอันนี้ตัวนี้เขาจะ response นะคะกับ peptide antigen ที่นำเสนอบน เอ็ม เอช ซี class ทู นะคะซึ่งจะต้องนำเสนอโดย antigen presenting cell ที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะว่ามีใครบ้าง นะคะนอกจากนี้ T helper นะคะเขาจะแบ่งออกเป็น T helper วัน กับ T helper ทู โดย T helper วัน เนี่ยเขาจะ produce นะคะสามารถที่จะหลั่ง interleukin ทู ได้ตัวนี้ก็จะมีข้อสอบนะคะ interleukin ทู หลั่งมาจากเซลล์ T helper วัน นะคะแล้วก็ interleukin ทู หรือ สารตัวอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะหลั่งออกมาได้แล้วก็ไปกระตุ้นนะคะให้ macrophage แล้วก็ induce B cell ให้ละให้หลั่ง antibody ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของ T helper ทู ก็มี interleukin สี่ ห้า หก สิบ สิบสามเนี่ยค่ะเขาก็สามารถที่จะ induce B cell ได้เหมือนกันนะคะให้ช่วยให้ให้หลั่ง antibody ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมนะคะ helper T cell หรือ T helper เนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการหลั่งแอนติบอดีของ B cell ได้เหมือนกันนะคะแต่ในส่วนของ cytotoxic T cell นะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องของการทำลายการ ติดเชื้อที่อยู่ในเซลล์เช่นไวรัสติดเชื้อเข้าไปในเซลล์นะคะหรือการทำลายเซลล์มะเร็งเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ก็จะมีลิมโฟไซต์อีกชนิดหนึ่งค่ะเป็น regulatory T cell หรือ T reg ตัวนี้เขาจะเป็นลิมโฟไซต์ที่ทำการ maintain นะคะ maintain tolerance ของ self antigen นะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรค autoimmune disease นะคะก็คือเป็นการแบบป้องกันไม่ให้มีภูมิคุ้มกันต่อเซลล์ตัวเองนะคะก็ ตัวนี้ก็จะมีความสำคัญด้วยนะคะ ในส่วน T helper วัน กับ T helper ทู balance นะคะเขาก็จะต้องมีการแบบว่าหลั่งสารออกมาให้ balance กันนะคะแล้วก็ ในส่วนของ T helper วัน เอ็น เค cell แล้วก็ macrophage สามารถหลั่ง interleukin gamma tumor necrosis factor alpha แล้วก็ interleukin หก interleukin สิบสองนะคะได้แล้วก็ในส่วนของ T helper ทู เขาก็จะหลั่ง interleukin สี่ ห้า สิบได้นะคะ mast cell กับ basophil ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น surface marker นะคะของ T cell ซึ่ง T cell ที่แบ่งออกเป็นหลักๆคือ T helper กับ T cytotoxic นะคะ T cell เนี่ยค่ะเขาก็จะมี receptor คล้ายๆกัน แต่ก็จะมีที่ต่างกันก็คือถ้าเป็น T helper เขาจะมีเป็น ซี ดี โฟร์ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ T cytotoxic เขาจะมีเป็น ซี ดี แปด นะคะ นอกจากนี้ตัวอื่นๆก็จะเหมือนกันค่ะ มาถึง natural killer cell หรือ เอ็น เค cell นะคะ เอ็น เค cell นะคะเขาเป็นเซลล์ที่สามารถเกี่ยวข้องได้ทั้งระบบ innate immune system นะคะแล้วก็มีส่วนในการช่วยนะคะ cytotoxic T cell นะคะในของระบบ adaptive immune response นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เอ็น เค cell เนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำลายเซลล์พวกเซลล์มะเร็งได้นะคะเขาก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการเป็นพวก cancer therapy นะคะรักษามะเร็งนะคะ โดย เอ็น เค cell นะคะเขาก็จะมีกระบวนการในการที่ทำลายเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์ที่ติดเชื้อ โดยเขาก็จะมี ลักษณะ มีแขนที่เป็น receptor เนี่ยสองแขนนะคะ คือ inhibitory receptor กับ activating receptor โดย receptor inhibitory receptor เนี่ยเขาจะสามารถจับได้กับ เอ็ม เอช ซี class วัน ซึ่งเซลล์ทุกชนิดที่มีนิวเคลียสจะมี เอ็ม เอช ซี class วัน ทีนี้เซลล์ที่ปกติอะค่ะเขาก็จะมี เอ็ม เอช ซี class วัน ที่ปกติมาจับกับ แขนข้าง inhibitory receptor ของ เอ็น เค cell แต่ในกรณีที่เม็ดเลือดเซลล์นั้นมีการติดเชื้อนะคะ หรือมี abnormal ไปนะคะ ก็จะมีการลดการสร้าง เอ็ม เอช ซี class วัน เพื่อที่จะลดระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ว่าปรากฏว่า เอ็น เค cell เขาเขารู้ว่าแขนข้าง เอ็ม เอช ซี class วัน หายไป เขาก็สามารถที่จะ รู้สึกว่านี่เซลล์นี้ผิดปกติ เขาก็จะปล่อย granule ปล่อยสารต่างๆออกมาจาก granule นะคะ แล้วก็มาฆ่าทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อนั้นนะคะ แล้วก็ เอ็น เค cell นะคะ เขาก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ innate immunity ก็จะเป็นกระบวนการ เอ ดี ซี ซี นะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการคัดเลือก T cell นะคะ T cell นะคะ เขาก็อันดับแรกเขาสร้างที่ bone marrow นะคะ แต่ว่าเขาจะทำการพัฒนาการ develop เนี่ยในในไทมัสนะคะ โดยเขาจะมีการ select สองรอบนะคะ first selection จะเกิดใน cortex of thymus แล้วก็เป็น secondary selection จะเกิดใน medulla of thymus นะคะ โดย first selection จะเป็น positive selection แล้วก็ secondary จะเป็น negative selection นะคะ ก็ positive selection ก็คือถ้า receptor ที ซี อาร์ ของ T cell นั้นสามารถจำ เอ็ม เอช ซี ตัวเองได้นะคะ เขาก็จะ survival ต่อไป ตัวนี้ตอนนี้เขาจะมีเป็น double positive T cell ก็คือมีทั้ง ซี ดี โฟร์ แล้วก็ ซี ดี เอท นะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ T cell ตัวไหนที่มี ที ซี อาร์ ที่สามารถ ที่ไม่สามารถที่จะจำเซลล์ เอ็ม เอช ซี ของตัวเองได้ ก็จะ apoptosis ไปนะคะ ต่อมาในกรณีของ secondary selection นะคะ ก็ T cell ตัวไหนที่มี ที ซี อาร์ ที่สามารถที่จะแบบ จดจำ self เอ็ม เอช ซี แต่ว่าเป็น high affinity คือจับแน่นนะคะ หรือว่าไม่หรือว่าจับกับแอนติเจนของตัวเองเป็น self antigen เนี่ยเขาจะ apoptosis ไป แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่จับกับ self antigen นะคะ ก็คือเขาไม่จับทำลายเซลล์ตัวเองเนี่ย เขาจะ mature ต่อได้ ในขั้นตอนนี้เขาก็จะต้องเลือกนะคะว่าเขาจะเป็น ซี ดี โฟร์ หรือ ซี ดี เอท ก็จะกลายเป็นว่าเป็น single positive T cell นะคะ และถ้าเกิดมีการ survival นะคะของ self reactive T lymphocyte ก็จะเกิด autoimmunity ได้นะคะ ในส่วนของ lymphatic system ค่ะ หน้านี้ก็จะมีออกข้อสอบใบประกอบนะคะ ก็คือในเรื่องของออแกนต่างๆนะคะ ออแกนที่เป็น lymphoid organ มันจะแบ่งออกเป็น primary หรือ central lymphoid organ กับ secondary หรือ peripheral lymphoid organ นะคะ ซึ่ง primary หรือ central lymphoid organ เนี่ย เขาจะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆ คือ bone marrow กับ thymus นะคะ ก็จำไว้เนาะที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็น B cell เขาจะสร้างที่ bone marrow แล้วก็ develop ที่ bone marrow แต่ถ้าเป็น T cell เขาจะสร้างที่ bone marrow แล้วก็ develop ที่ thymus นะคะ ตรงนี้จะเป็น central lymphoid organ นอกจากนี้พอมีการสร้างแล้วก็มีการ develop เสร็จเขาก็จะเคลื่อนตัวนะคะ move ไปที่ secondary lymphoid organ หรือ peripheral นะคะ lymphoid organ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของส่วนพวกม้ามแล้วก็lymph node นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่อยู่ของ T cell B cell และก็คือจะเป็นในที่อยู่ของ lymphocyte หรือว่าแบบเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้อสอบออกหลายปีนะคะ ก็ peripheral lymphoid organ นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวก lymphoid tissue lymph node นะคะ ซึ่งมันก็จะมีตัวที่สำคัญก็จะเป็น MALT นะคะ หรือ mucosal associated lymphoid tissue ตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นพวก lymph ลักษณะ lymphoid tissue หรือ lymph node เนี่ยที่อยู่ในบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็จะมีชื่อเรียกแยกไปในตามบริเวณ area ต่างๆนะคะ อย่างเช่นในกรณีที่อยู่ใน gut นะคะ ก็คือเป็นพวกท่อทางเดินอาหารเนี่ย เขาก็จะเรียกว่า gut associated lymphoid tissue หรือ GALT นะคะ หรือเราจะคุ้นๆกันในชื่อของ Peyer Patch นะคะ มาดูตัวสีแดงนะคะ Peyer Patch เนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของ lymph node ที่อยู่ใน submucosa ของ small intestine หรือในส่วนของระบบทางเดินอาหารนะคะ เขาก็จะพบ T cell B cell lymph เอ่อเป็นพวก lymphocyte แล้วก็ macrophage นะคะ แล้วก็ dendritic cell นะคะ แล้วก็จะเป็น immunity ต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน gastrointestinal tract นะคะ ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ bone marrow นะคะ ก็ถ้าเกิดตัด section bone marrow ออกมานะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ red marrow นะคะ แล้วก็ yellow marrow นะคะ red marrow นี้ก็จะเป็นส่วนที่สร้างพวกเม็ดเลือดต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสอบใบประกอบนะคะ ในหัวข้อเรื่องของเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันออร์แกนอวัยวะต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อสอบใบประกอบที่ปีก่อนๆนะคะ ก่อนปี ห้าหก อวัยวะใดในมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและพัฒนาการของ T lymphocyte สร้างนะคะ ก็คือให้นึกถึง bone marrow ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็พัฒนาการนะคะ ถ้าเป็น B B cell เนี่ยจะพัฒนาใน bone marrow เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น T cell นะคะ จะพัฒนาในไทมัสนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อใดคือ Central Lymphoid Tissue นะคะ ก็ตอบไทมัสนะคะ เรื่องต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ immunostimulator นะคะ immunostimulator ค่ะก็จะเป็นพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดการตอบสนองได้นะคะเราก็จะเรียก ที่เราคุ้นว่าแอนติเจนนะคะก็คือจะเป็นสิ่งแปลกปลอมอื่นๆหรือเซลล์หรือองค์ประกอบของอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายมีการตอบสนองทางด้าน เอช ไอ อาร์ และ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ได้นะคะเราเรียกว่าเขามีคุณสมบัติเป็น antigenicity นะคะโดยเขาก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า immuno immunogen นะคะ immunogen เนี่ยก็คือสิ่งแปลกปลอมที่ชักนำให้เกิดการกระตุ้นทั้ง เอช ไอ อาร์ และ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ได้นะคะเขาก็จะเรียกคุณสมบัตินั้นว่า immunogenicity นะคะแล้วก็ immunogen ทุกชนิดยังมีคุณสมบัติเป็น antigenicity นะคะก็คือบางทีเราก็อาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าถ้าจะแยกให้มันชัดเจนนะคะก็สารบางชนิดจะมีคุณสมบัติเป็นแค่แอนติเจนนะคะไม่เป็น immunogen อย่างเช่น hapten สารบางชนิดนะคะอย่างเช่น hapten เนี่ยเขาก็จะเป็นแค่แอนติเจนเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะแต่เขาอาจจะไม่สามารถที่กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันได้นะคะแล้วก็ บางครั้งเราก็อาจจะเรียกสองคำนี้แทนกันนะคะในบางครั้ง เรามาดูเรื่องของแอนติเจนนะคะแอนติเจนก็คือโมเลกุลที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะแล้วก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็จะมีส่วนย่อยต่างๆนะคะเราจะเรียกส่วนย่อยๆนั้นว่าเป็น epitope นะคะสังเกตจากแอนติเจนนี้ก็จะมีส่วน epitope แบบ วงกลมนะคะห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นจุดต่างๆของ epitope ต่างๆนะคะโดยแอนติเจนหรือ epitope เนี่ยเราอาจจะเรียกชื่อหนึ่งว่า antigenic determinant อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบแบบประกอบอีกนะคะ epitope ก็คือ antigenic determinant ต่อมานะคะในส่วนของ immunogenicity ของ immunogen นะคะก็คือ ในส่วน สารที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายเรามีการตอบสนองได้นะคะก็จะเป็นพวก immunogen ใช่ไหมคะสารที่เป็น immunogen ที่ดีที่ มีโครงสร้างที่ดีที่สามารถกระตุ้นร่างกายเราให้ตอบสนองได้ก็จะเป็นพวกโปรตีนอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบแบบประกอบเหมือนกันนะคะนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกสารอื่นๆโพลีแซคคาไรด์หรือลิปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอื่นๆก็จะมีคุณสมบัติรองลงมานะคะ ในกรณีที่คุณสมบัติที่ มีความเป็น immunogenicity ที่ดีนะคะก็หนึ่งจะต้องมีการเป็นสิ่งแปลกปลอมค่ะนะคะแล้วคือไม่ใช่เซลล์ของตัวเองนะคะแล้วก็สองขนาดโมเลกุลนะคะก็คือจะ ค่อนข้างใหญ่ก็จะเป็น immunogenicity ที่ดี สามนะคะ ความซับซ้อนขององค์ประกอบและโครงสร้างทางเคมีค่ะ ถ้ายิ่งซับซ้อนมากนะคะ ก็จะยิ่งเป็น immunogen ที่ดีนะคะ อย่างเช่นโปรตีนเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตไขมันกรดนิวคลีอิกอะไรพวกนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ในส่วนของสาร homopolymer นะคะ หรือสารสังเคราะห์บางชนิดนะคะ เขาจะเป็นสารที่ไม่เป็น immunogen นะคะ ก็คืออาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมแหละ แต่ไม่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน หรือสร้างแอนติบอดีมาต่อต้านได้อะไรอย่างนี้นะคะ แอนติเจนที่ดีนะคะ จะต้องถูกจับกินแล้วก็ย่อยนะคะ โดย antigen presenting cell แล้วก็นำเสนอขึ้นมานะคะ ให้กับ T cell มาจับนะคะ ก็ อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันนะคะ โดยการให้แอนติเจนถ้ามากหรือน้อยจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ไม่กระตุ้นการเกิดระบบภูมิคุ้มกันนะคะ คือกลายเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ immunologic tolerance tolerance นะคะ ก็คือจะไม่ตอบสนองต่อแอนติเจนในภายหลัง เพราะฉะนั้นการให้แอนติเจนที่ดีนะคะ จะต้องให้ในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ซ้ำกันหลาย ๆ ครั้งนะคะ เขาเรียกว่า booster นะคะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายหรือ T cell B cell เราตอบสนองนะคะ อันนี้ก็นำมาใช้ประยุกต์ใช้ในกรณีการฉีดวัคซีนนะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกคำหนึ่งที่จะออกข้อสอบใบประกอบบ่อยๆ ก็คือ adjuvant นะคะ adjuvant เนี่ยคือสารที่เสริมฤทธิ์แอนติเจนหรือ เสริมฤทธิ์วัคซีนนะคะ อันนี้ก็คือมักจะใช้ในกระบวนการที่ฉีดวัคซีนนะคะ โดยเขาสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยแบบ ช่วยให้แอนติเจนหรือวัคซีนเนี่ยอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างแอนติบอดีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะค่ะเขาก็จะปรับปรุงโดยการผสมเข้าไปนะคะ แล้วก็ ให้ไปในการฉีดวัคซีนนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะที่ก็จะมีออกข้อสอบก็คือ hapten นะคะ hapten คือสารที่ตัวเองอ่ะไม่มีคุณสมบัติความเป็น immunogenicity นะคะ ไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ ถึงแม้ว่าจะผสมกับ adjuvant แล้วก็ตามนะคะ แต่ว่า ก็เป็นแบบแอนติเจนชนิดหนึ่งที่แบบ เป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะอยากให้เขากระตุ้นร่างกายเราได้จะต้องเอา hapten นะคะไป conjugate หรือยึดติดกับ carrier ก็คือเป็นพวกโปรตีนต่างๆนะคะ เราก็จะเรียกว่า hapten carrier complex นะคะ ตัวอย่างเช่น พวกสารเคมีออร์แกนิก แล้วก็พวกแอมเฟตามีน ฮอร์โมน หรือว่ายา antibiotic ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น mitogen นะคะ mitogen ก็จะเป็นสารที่กระตุ้นให้เซลล์แบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างไม่จำเพาะนะคะนี่อาจจะไม่ได้เน้นมาก superantigen นะคะก็คือแอนติเจนที่สามารถกระตุ้นให้ T cell ก็สามารถที่กระตุ้น T cell อย่างไม่จำเพาะนะคะ เขาจะจับคร่อมระหว่าง V beta domain ของ T cell receptor นะคะกับ เอ็ม เอช ซี นะคะนอก antigen binding site ทำให้เกิดการหลั่งไซโตไคน์ออกมาอย่างมากมายนะคะ แล้วก็ นอกเหนือจากการควบคุมได้ก็จะส่งผลให้เกิด systemic นะคะ toxicity แล้วก็ และการกด adaptive immune response นะคะ ลักษณะของ super antigen ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะทีนี้ก็จะดูใน ส่วนของข้อสอบนะคะ ข้อสอบของปีต่างๆ ก็จะมีถามว่าข้อใดคือ epitope นะคะ ที่อาจารย์บอกไปว่าอ่า มันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า antigenic determinant นะคะค่ะก็จะเป็นส่วนย่อยๆของแอนติเจนที่ทำให้เกิดปฏิกิริยากับแอนติบอดีที่จำเพาะนะคะ โดยทั่วไปก็คือแอนติเจนหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วย antigenic determinant หรือ epitope จำนวนมากมายนะคะ ต่อมาข้อใดมีคุณสมบัติเฉพาะ specific reactivity เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นความสามารถของ hapten นะคะ ก็คือเป็นเป็นลักษณะก็คือว่า ทำ hapten นะคะ จะเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก ที่ตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถที่จะกระตุ้นการเกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ เพราะว่ามันไม่มี immunogenicity นะคะ แต่สามารถทำปฏิกิริยากับภูมิคุ้มกันได้นะคะ อย่างจำเพาะ สารใดที่สามารถชักนำให้เกิด humoral หรือ cell mediated immune response ได้นะคะ ก็เป็น immunogen นะคะ แล้วก็ สารใดที่สามารถทำปฏิกิริยากับแอนติบอดีได้ แต่ไม่สามารถกระตุ้นให้มีการสร้างแอนติบอดีได้นะคะ ก็คือ hapten นะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะ hapten แล้วก็ สารใดนะคะเป็น immunogenicity ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือโปรตีนนะคะ